สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับวันนี้พบพ้อกันครับ บ่หาบ่ได้กิน Channal มากับน้องนิวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะน้องนิวบ่หาบ่ได้กิน Channal ค่ะ
ยังก่อนสโลแกนยังก่อน
ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อย
เออตื่นเช้าได้แบกหลายตื่นสายได้แบกหน่อย มื้อนี้ พาพี่พาน้อง มากินอันยังก่อนตำ
จำ
มาม่า กุ้งสดกับกุ้งบ่สด กับปลาหมึกตำมาม่าทะเลนะว่าซื้อตำมาม่าทะเล หาก็มีมีแตงในยุคโควิดครับพี่น้อง หนวดเข้าลุงลังแน่มื้อนี้เพราะว่าไปไสบ่ได้เขาบ่ให้ออกจากบ้าน นะ กับบรรยากาศแบบ อ่า กักตัวกักตัวโควิดครับโควิด บ่ได้เป็นดอกแต่ว่าแห่ง ดูแลเจ้าของดูแลสังคม นะครับเนาะ อ้าว พี่น้องผู้ใด อ่า คิดว่า เจ้าของอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะอยู่ในสถานที่เสี่ยงก็ ดูแลเจ้าของดูแลสังคมเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ้านก็พากันกิน ตำมาม่า ทะเลเนาะนี่อ่ะ บ่บอกเลยอย่าห่างครับลุย กินแล้วลงโขงคือเก่าครับ พูนไปเล่นอยู่น้ำโขงหมดเฮา อู้ปลาหมึกเอากุ้งกุ้ง กุ้งคำว่าไงเนี่ยเออ อืม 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 อ่ะ
ซุ่มซ่าม
อืมจุ่มฉ่ำไปหน่อย หนวดก็ลงล่างพี่น้อง โควิด อืม อืม อันนี้กุ้งสดตรงนี้กล้ากินป่ะ เอาลองเบิ่งเฮา กุ้งสดใส่มือเนาะอืม อืม ไม่ยำจิ้มเนาะ เอาชนกัน แป้ว อืม ว่ามีน้ำไม่คือแห้งครับเนาะ ตำแห้งผมเลย
อืม
ไม่มีน้ำเลยโอ้ย
แซ่บจ้ะ
ไม่มีน้ำเนี่ยหน่อย
อืม
อืม
กุ้งสดแบบแซ่บจ้ะ
อืม อืม ตำมาม่า ในยุค โควิด อืม ช่วง อยู่บ้านครับ เอียงกับเพิ่นว่า รัฐบาลว่าหยังก็ อยู่บ้านเอียงพุ่นว่า
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
อืม อืม อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ พุ่นละ โควิดเศร้าพุ่นน่ะจังสิโกนมันหนวด หามันคือพระฤาษีไปเลย เอาเบิ่ง อืม มีน้ำมีน้ำ อืม กุ้ง แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
คือเว้าเนี่ย
<laughs>
อืม ใส่มือนะ ถ่ายน้ำลาย บ่ถนัดเลย
อีพ่อเพิ่นบ่ถึงใจ
อืม อืม ต้องม้วนเขาม้วนเขามันเพื่อ กุ้ง กับปลาหมึก อืม คิดอยากบอกกันไปครับน้องนิวตะโดนน่ะล่ะว่าเขาสิเฮ็ด ตำมาม่าเนาะ มาม่าตอนนั้นเอามาม่าหยังเกาะ
มาม่าเผ็ดเกาหลี
มาม่าเผ็ดๆเกาหลีนะ เดี๋ยว สิเฮ็ดอยู่ได้พี่น้องมาม่าเผ็ดเกาหลีน้องนิวส่วนดู น้องนิวสิกินได้บ่เอามาเบิ่ง เอา ให้กำลังใจครับผู้ใดเบิ่งอยู่กับ เหม็นมาให้กำลังใจน้องนิวเด้อว่าสิกินได้บ่มาม่าหยังเกาะ
มาม่าเผ็ดเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหลีครับคลิปหน้าคลิปหน้าพี่น้อง อืม ลองเบิ่ง เพิ่นอยากพี่น้อง อืม นี่คนอยาก อยากมามาเกาหลีเนาะ อืมอืมกุ้งสด หวาน
อืม
เอาปะ
ตอนนั้นบางหันกินกุ้งสดแบบแซ่บจ้ะ
แซ่บนะมันหวานเนาะ กุ้งมันหวาน
อืม
เชื้อเพื่อชาตินะฮะ ดูแลสังคมอยู่บ้าน ย่ำเว้นกะ มันมีแนวเฮ็ด ถ้าเวลาลงหาปูหาปลาอยู่โขงอย่างเดียว หาปลาโขงพี่น้องเอ้ย คนหาปลา บ่หาก็บ่ได้กิน คันบ่หาก็บ่ได้กิน เพิ่นว่า มีแต่ซื้อ อืม นี่ ลองกุ้งสด ตัวบักใหญ่พี่น้อง กุ้งสดตัวบักใหญ่ใส่ละกล่องโอ้ยมัน แสงจ้าแห้งพุ่นน่ะ
บ่โฟกัส
เออ โอ้ยเอา ฝนตกเด้บรรยากาศครึมๆนั้นแต่ว่า แสง เอา ทนอยู่บ่เต็งเต็งเต็งเอา อืม อืม หวานบ่
อืมหวานจ้ะ
อืม ปลาหมึก อืม กูจอด เนาะเพชรอยู่บ่
<laughs>
<laughs> บ่ปาก
รอลุ้นจ้าว่ามื้อนี้น้องนิวสิกินน้ำบ่
อ่า เบิ่งกินน้ำบ่มื้อนี้เนาะ นี่ว่ารุ่นเบิ่ง อย่างนี้กินน้ำบ่ หมดอยู่บ่เฮา บ่หมดน่าเนาะซุ่มทางหลังนั่งกลืนน้ำลายนะเฮาอยู่ อืมคำใหญ่ๆยั่วๆเฮา อืม คำตาเหลือก อ่ะ ฝากพี่น้อง ติดตามคลิปคือเก่าเด้อ
ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channal ได้เด้อจ้าสิได้เป็นกำลังใจให้ช่องบ่หาบ่ได้กิน Channal ให้คลิปต่อไปจ้าขอบคุณจ้า
อืม ฝากด้วยครับเด้อแล้วว่าไปเนาะ อืม
<laughs> เผ็ดอะ
ครับเอ้าบ่ไหวแล้วบ่